สถานบันเทิงหรือสถานบริการ หมายถึงสถานที่ที่จัดตั้งขึ้นเพื่อให้บริการลูกค้าที่เข้ามาใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นทานอาหาร สุรา น้ำชา ปาร์ตี้เต้นรำ หรือผ่อนคลายต่างๆ แล้วถ้าหากมีสิ่งเสพติดและการขายบริการทางเพศมาเกี่ยวข้องล่ะ คุณคิดว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ติดตามได้ใน True Sider วันนี้ครับ บ่อยครั้งที่มีข่าวการบุกจับสถานบันเทิงที่เปิดเกินเวลา และพบยาเสพติดในสถานบันเทิงจำนวนมาก พบเยาวชนที่อายุไม่ถึง จำหน่ายสุราเกินเวลา สุดท้ายถูกสั่งปิดเป็นเวลา ห้า ปี ฟังดูแล้วช่างน่ากลัวสำหรับเจ้าของกิจการ แต่นั่นเป็นความน่ากลัวแค่ช่วงเริ่มต้นเท่านั้น โดยขอเล่าเกี่ยวกับความรู้เบื้องต้นของสถานบันเทิงก่อน นั่นก็คือ สถานบันเทิงนั้นห้ามเด็กที่มีอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีบริบูรณ์เข้าและเปิดปิดสถานที่ไม่เกินเที่ยงคืน อีกทั้งประเทศไทยนั้นมีรายได้หลักมาจากการท่องเที่ยว ซึ่งในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด การท่องเที่ยวไทยเป็นอันดับสี่ของโลก รับรายได้กว่า สามล้านล้านบาท จากนักท่องเที่ยวไทยและต่างชาติ รายได้หลักนั้นมาจากสถานที่ท่องเที่ยว และสถานประกอบการบันเทิง รวมถึงอื่นๆอีกด้วย แต่คุณรู้หรือไม่ว่า สถานประกอบการบันเทิงนั้นมีกี่ประเภทโดยขอให้นิยามของสถานบริการก่อน สถานบริการคือสถานที่ที่จัดตั้งขึ้นเพื่อให้บริการโดยหวังประโยชน์ทางการค้าดังต่อไปนี้ หนึ่ง สถานเต้นรำ รำวง เป็นปกติธุระประเภทที่มีผู้บริการ และประเภทที่ไม่มีผู้บริการ สอง สถานที่ที่มีอาหาร สุรา น้ำชา หรือเครื่องดื่มอย่างอื่นจำหน่าย และบริการ โดยมีผู้บำเรอสำหรับปฏิบัติลูกค้า สาม สถานอาบน้ำ นวด หรืออบตัว ซึ่งมีผู้ให้บริการแก่ลูกค้าสี่ สถานที่ที่มีอาหาร สุรา หรือเครื่องดื่มอย่างอื่นจำหน่าย หรือให้บริการโดยมีรูปแบบอย่างหนึ่งอย่างใดดังต่อไปนี้ กอไก่ มีดนตรี การแสดงดนตรี หรือการแสดงอื่นใด เพื่อการบันเทิงและยินยอมหรือปล่อยปละละเลยให้นักร้อง นักแสดง หรือพนักงานอื่นใดนั่งกับลูกค้า ขอไข่ มีการจัดอุปกรณ์การร้องเพลงประกอบดนตรีให้แก่ลูกค้า โดยจัดให้มีผู้บริการขับร้องเพลงกับลูกค้า หรือยินยอมหรือปล่อยปละละเลยให้กับพนักงานอื่นใดนั่งกับลูกค้าคอควาย มีการเต้น หรือยินยอมให้มีการเต้น หรือจะแสดงให้มีการแสดงเต้น งองู มีลักษณะของสถานที่ การจัดแสง หรือเสียง หรืออุปกรณ์อื่นใดตามที่กำหนดในกฎกระทรวง ห้า สถานที่ที่มีอาหาร สุรา หรือเครื่องดื่มอย่างอื่นจำหน่าย โดยจัดให้มีการแสดงดนตรี หรือการแสดงอื่นใดเพื่อการบันเทิง ซึ่งปิดทำการหลังเวลา ยี่สิบสี่ นาฬิกา หก สถานที่อื่นที่กำหนดในกฎกระทรวง เมื่อฟังความรู้เบื้องต้นของสถานบันเทิงหรือสถานบริการเสร็จแล้วเราลองมาดูตัวอย่างเหตุการณ์การค้ายาและการขายบริการทางเพศที่เคยเกิดขึ้นกับสถานบริการกันครับ เรามาดูที่เหตุการณ์แรกเหตุการณ์แรกมีอยู่ว่าสถานบริการนี้เคยถูกสั่งปิดเพราะพบเด็กอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีไปใช้บริการเป็นจำนวนมาก ต่อมาสถานบริการดังกล่าวได้เปลี่ยนชื่อเพื่อเปิดร้านใหม่แล้วปิดบังความผิดในอดีตแต่ได้มีการกระทำผิดซ้ำทำให้มีหมายค้นไปถึงร้านตำรวจจึงเข้าไปตรวจสอบแล้วได้พบเด็กที่มีอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีพบว่าปัสสาวะของเด็กจำนวนมากเป็นสีม่วงอีกทั้งยังเจอสารเสพติดเกลื่อนเต็มพื้นที่ ร้านจึงถูกหมายจับคนที่ขายยาเคยถูกจับมาแล้วเป็นคนตั้งสถานบริการแห่งนี้และเป็นพ่อค้ายา ซึ่งมีความผิดฐานตั้งสถานบริการโดยไม่ได้รับอนุญาตจำหน่ายสุราให้แก่เด็กและไม่มีใบอนุญาตขายสุรา ซึ่งปัญหาของเหตุการณ์ดังกล่าวก็คือเด็กอายุไม่ถึง ยี่สิบ ปีเข้าสถานบันเทิงเป็นจำนวนมากและมั่วสุมเสพยาทำให้เกิดการค้าขายยาสารเสพติดเป็นทอดๆซึ่งสาเหตุดังกล่าวเกิดจากการส่งเสริมร้านบริการที่เปิดรับอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีทำให้มีการชักชวนกันเกิดความอยากรู้อยากลองในหมู่วัยรุ่น มีการมั่วสุมเพิ่มกำไรให้ทางร้านครอบครัวยินยอมการให้บุตรทำงานบริการเพื่อแลกเงินที่มากเนื่องจากฐานะที่ยากจน ผลกระทบจากเหตุการณ์ดังกล่าว ทำให้ภาพลักษณ์ของสถานบันเทิง ที่ไม่เกี่ยวข้องนั้นเสื่อมเสีย อีกทั้งยังทำให้เยาวชนที่ไม่บรรลุนิติภาวะหมดอนาคต เรามาต่อกันที่เหตุการณ์ที่สอง โดยเหตุการณ์ที่สองนี้เราจะให้คุณชนทิชาเป็นคนพูดนะครับ ใจความสำคัญของเหตุการณ์ที่สองก็คือรัฐบาลได้ออกกฎหมายมาอย่างชัดเจนเกี่ยวกับสถานบันเทิงว่าไม่ควรให้เด็กต่ำกว่า ยี่สิบ ปีเข้าสถานบันเทิง แต่ก็ยังมีร้านที่ฝ่าฝืนทำให้เกิดปาร์ตี้มั่วยาเสพติดโสเภณีเด็กเพิ่มมากขึ้นเนื่องจากครอบครัวสนับสนุนลูกในการทำสืบเนื่องมาจากฐานะยากจนหรืออยากมีเงินมากกว่าที่เคย ซึ่งปัญหาดังกล่าวคือสถานบันเทิงนั้นฝ่าฝืนกฎต้องการกำไรมากกว่าอนาคตของชาติภาวะการยอมรับให้ลูกหลานเอาตัวเข้าแลกกับเงินเพื่อขายบริการ ผลกระทบจากเหตุการณ์ดังกล่าวคือทำให้เด็กในเหตุการณ์นั้นเสียอนาคตไม่ปลอดภัยทั้งโรคติดต่อกับทางมิจฉาชีพและไม่มีหน่วยงานใดมารับรอง ต่อจากนี้เรามาดูบทลงโทษของกฎหมายในเหตุการณ์ดังกล่าวทั้งสองเหตุการณ์กันครับ เริ่มด้วยมาตรา ยี่สิบหก พับหนึ่ง เพิ่มเติมผู้ใดดำเนินกิจการสถานบริการในระหว่างถูกพักใช้ใบอนุญาตหรือดำเนินกิจการสถานบริการผิดประเภทที่ระบุไว้ในใบอนุญาตต้องโทษจำคุกตั้งแต่ หนึ่งถึงสาม ปีหรือปรับตั้งแต่ หกหมื่น ถึง สองแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ สอง มาตราที่ ยี่สิบเจ็ด พับหนึ่ง ผู้รับอนุญาตตั้งสถานบริการ ผู้ใดฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามกฎกระทรวง มาตรา สิบเจ็ด เกี่ยวกับเวลาเปิดปิดสถานบริการ ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ หนึ่งถึงสาม ปี หรือปรับตั้งแต่ หกหมื่น ถึง สองแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ สาม มาตราที่ สิบเก้า ประกอบมาตราที่ ยี่สิบแปด ทับสาม ฐานเป็นผู้รับอนุญาตตั้งสถานบริการ ไม่ควบคุมการแสดงมิให้เป็นไปในทางลามกหรืออนาจาร มีระวังโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปี หรือปรับไม่เกิน หกหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ สี่ มาตราที่ สิบหก ทับหนึ่ง วรรคสอง ประกอบมาตราที่ ยี่สิบแปด ทับหนึ่ง ฐานเป็นผู้รับอนุญาตตั้งสถานบริการ ไม่ตรวจเอกสารราชการที่มีภาพถ่าย และระบุอายุของผู้ซึ่งจะเข้าไปในสถานบริการ มีระวังโทษปรับไม่เกิน ห้าหมื่น บาท ห้า มาตราที่ สิบหก ทับหนึ่ง วรรคหนึ่ง ประกอบมาตราที่ ยี่สิบเจ็ด ฐานเป็นผู้รับอนุญาตตั้งสถานบริการ ยินยอมหรือปล่อยปละละเลย ให้ผู้มีอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ ซึ่งไม่ได้ทำงานในสถานบริการนั้น เข้าไปในสถานบริการระหว่างเวลาทำการ มีระวังโทษปรับไม่เกิน ห้าหมื่น บาท และนี่คือบทลงโทษและกฎหมายที่เกี่ยวข้อง ข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้ มีอยู่ว่า คนดีไม่ดีไม่ได้วัดตรงที่ไปเที่ยวกลางคืน แต่ต้องขึ้นอยู่กับตัวเราวางตัวแบบไหนมากกว่ากัน สำหรับการนำเสนอนี้ก็ขอขอบคุณ สื่อประกอบการเรียนการสอนต่างๆ ที่ได้นำมาใช้ประกอบการเรียนการสอนนี้ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ